สวัสดีครับพบกับ TamJaipeem นะครับผมวันนี้ TamJaipeem จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเสียง message นะครับผมเป็นเสียงยังไงนะครับผม เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอทดลองแป๊บนึงอ่ะลองกับวันสาวก็ได้ อ่ะผมอยากจะเปลี่ยนเสียงอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดู แป๊บนึงนะครับ เสียงการแจ้งเตือน สมมติว่าอันนี้คือเสียง <coughs> แจ้งเตือน ของเรา นะผมอันนี้จะเป็นค่าเริ่มต้นของแอปเขาอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะเปลี่ยนเสียงใหม่นะผมมีให้เลือกเยอะเลย เห็นไหม มีให้เลือกเปลี่ยนเยอะเลย อยากรู้อะไรอ่ะ นี่ก็น่าใช้ อยากได้แบบไหน
Hello? Message.
อันนี้ก็น่าใช้นะ
Message.
มันก็น่าใช้หมดแหละ เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน นะครับ
Ring. Ring, ring.
นี่อันนี้ก็ได้
Ring. Ring, ring.
คือใช้ได้หมดเลย นะครับถ้าเกิดทุกคนอยากจะใช้ เนาะ อยู่ที่เราเลือก เอาวิ่งนี่ก็ได้
Ring. Ring, ring.
โอเค นะครับผมก็ลองไปเลือกดูใครที่ชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกดู อันนี้ก็ได้
Message. Ring.
แต่ถ้าเป็นผมเอาอันนี้ก็ได้
Ring, ring.
มันก็ใช้ได้หมดกันเนาะ โอเคนะครับผมถ้าเกิดว่า <coughs> ทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามนะครับผม กด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปแบบใหม่ๆ นะครับผมหากผมพูดไปมีแต่ขัดบ้าง <coughs> หรือมีคำหยาบคายใดก็กราบขออภัย ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งให้ดูอีกครั้งเนาะเผื่อใครตามไม่ทันไปที่ Messenger นะครับผมอ่ะสมมติว่าผมจะไปที่ Message ของเพื่อนผมนะ เราก็ไปที่เดี๋ยวผมจะไปเบลอภาพออก อย่าง อย่างของคุณเต้ยเนี่ย ก็ นะผมขอดูนึง อยู่ไหนนะ ข้อความที่หายไป นี่ทำไมของเขาไม่มี แปลกจัง เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง เอาอันนี้ ไปที่ตัวไอ เสียงการแจ้งเตือน นะครับผมแล้วก็เข้าไป แล้วก็เลือกเสียง อันนี้เสียงเดิม
Ring. Ring ring.
โอเคนะครับผม ถ้าเกิดตามไม่ทันก็สามารถดูคลิป แบบช้าๆได้ลองปรับดูนะครับความเร็วนะครับโอเคขอบคุณครับ